สวัสดีค่ะไหมซุ้งค่ะหรือว่าสวัสดีค่ะมื้อนี้กับมายาก็นวแก้ว kengtung ให้มันเก่ายาวค่ะมื้อนี้นวแก้วนั่นติป้าพี่ๆน้องๆเฮากะแอวกะเตาค่ะกะเตาในขิงกะจีนั่นที่มีเอ่อพี่ๆน้องๆมาซื้อโคหรือว่าขายโคหลายอยู่ห้าแล้วโคขายนั่นที่มีอีสังก้อยๆที่มีสโคอาหรือว่าที่มีผักมีเยอมีอีสังแล้วที่มีคนมาขายหลายอยู่ห้าที่มีคนมาซื้อหลายอยู่ห้าจีอีค่ะมื้อนี้นาวแก้วกับติป้าพี่ๆน้องๆเฮากันต้อยค่ะแต่มื้อนี้นาวแก้วที่บอกว่านาวแก้วในแต่งหน้าค่ะก็เปิดอีสังแต่งหน้า เฮาแต่งก็ทุ่งสังในขิงนี่ก็เปิดอีสังตังเหนือก็ปีเดียวตังใต้ก็เอาผ้าปิดปากใส่เอามันก็จำเป็นต้องแต่งก็ได้ <laughs> แต่บอกแต่แล้วนี่นาสดนะ นาสดค่ะพี่ๆน้องๆค่ะนาสดก็ที่เป็นประมาณนี้ค่ะหัวตัวไรอยู่วะ <laughs> วันนี้นะคะน้องแก้วก็จะพาทุกคนนั้นไปเที่ยวชมวิวบรรยากาศที่กาดเตานะคะทุกคนเราตามไปดูกันว่ามีพ่อค้าแม่ค้ามาเยอะไหมหรือว่าอะไรยังไงนะคะตามไปดูเลยดีกว่าค่ะไปเลยค่ะทุกคนตามไปพร้อมๆกันนะคะ
ออกจากบ้านไปแล้วหมอกก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคนดูสิ อันนี้ตอนเช้าๆนะคะ ก็ บอกได้คำเดียวว่าหนาวสุดๆหนาวมากๆเลยค่ะอันนี้จะเป็นวิวบรรยากาศที่วัดนะคะ เราต้องผ่านวัดก่อนที่จะออกไปทางหลวงนะคะ ไม่ว่ามองไปทางไหนมันก็เห็นมีแต่หมอกนะคะทุกคนดูสิ <laughs> ตอนนี้รู้สึกเหมือนอยู่เมืองในฝันนะคะเนี่ย เพราะอะไร เพราะมองไปทางไหนก็มีแต่หมอกไม่เห็นไม่ค่อยเห็นอะไรเลยนะคะ <laughs> นี่ก็มาถึงที่ต้นไม้แห่งความทรงจำแล้วนะคะทุกคนใกล้จะออกทางหลวงแล้วนะคะ วันนี้ที่เชียงตุงความหนาวก็อยู่ที่สิบสี่องศานะคะทุกคนเบาๆค่ะ <laughs> เบาที่ไหนหนาวขนาดนี้ บ้านของพี่ๆทุกคนนั้นมีองศาอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างคะตอบน้องโอแก้วด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นถนนใหญ่เลยทันทีใช้เวลาอีกไม่กี่นาทีก็จะไปถึงตลาดกาดเตาแล้วนะคะ รอลุ้นกันว่าเราก็จะไปซื้ออะไรบ้างนั่นเองนะคะวันนี้จะขนของอะไรกลับบ้านบ้างก็รอรู้ได้เลยนะคะนี่เลยค่ะ
น้องแก้วก็ได้มาถึงตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะบอกได้คำเดียวว่าวันนี้ไม่แต่งหน้านะคะเพราะอะไรแต่งไม่แต่งก็เอ่อจะบอกว่าเท่าๆกันเนาะเพราะอะไร ปากก็ปิดข้างบนก็ปิดปิดหมดแล้วไม่จำเป็นจะต้องแต่งอะไรแล้ว <laughs> เพราะแต่งไม่แต่งยังไงก็ไม่เห็นนะคะตอนนี้ก็มาถึงตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็ยังเป็นข้างนอกเนาะยังไม่ใช่ข้างในนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในก่อนแต่ตอนนี้ก็ต้องขอรอนางเอกป้าแว่นแป๊บหนึ่งนะคะขอไปทำธุระของเขาอีกแป๊บหนึ่งค่ะ
นี่ก็จะเป็นวันจันทร์นะคะก็จะมีพี่น้องชาวลอยมาขายของกันเยอะมากเลยนะคะ นี่ จะมีกล้วยแล้วก็มันมันม่วงเนาะแล้วก็มีมันนี่ด้วยนะคะ อันนี้ที่ไทยน้องแก้วไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ที่เชียงตุงเรียกว่าโถโหนะคะทุกคนนี่ อันนี้นะคะ เจ้าค่ะปาก วิอันนั้นคือเขายังไม่ได้ล้างนะคะอันนี้คือเขาล้างให้สะอาดแล้วนั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่านางเอกป้าแว่นจะเอาอะไรนี่ไงมานี่ละ <laughs> มีแต่ลูกกระตาออกมาทุกคน สองเฮง สองเฮงว่ะ เป็นไงมาถามถามงานที่นี่เลยราคาสองพันจัดเข้าไปในตลาดเลยดีกว่าค่ะทุกคน ไปเที่ยวในตลาดเลยดีกว่าค่ะ คนก็เยอะพอสมควรนะคะ ขนาดหน้าหนาวแล้วเนี่ยยังมีคนมาเยอะขนาดนี้เลยทุกคน แล้วก็มีคนมาขายเสื้อกันหนาวด้วยนะคะ ในตลาดวันนี้ค่ะวิวบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะคะ <laughs> ทั้งหนาวทั้งแบบว่ายังไงก็ไม่รู้ อันนี้ก็คือนี่ โอ้ยว่าสองเฮงห้า <laughs> ก็เขาประกาศบอกว่า สองพันห้าร้อย จัดนะคะเราเลยมาถามว่าเท่าไหร่เขาบอกว่า หกพัน จัด ดูดูก่อนดูดูก่อนเพิ่งมาแม่ไปก่อน สองเฮงห้า <laughs> ก็คำประกาศแบบนั้นนะเนาะ นี่ไงคะทุกคนชุดไตหรือว่าชุดนะคะ ก็จะมีทุกแบบเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นตลาดที่กะเตานะคะ อ้าวนางเอกบ้าแว่นหาย นางเอกบ้าแว่นหายค่ะทุกคน เฮ้ยหนาวสุดๆเลยอ๋อจะมาถามงานอีกแล้ว
น้องเอ็มสองว่ะ
ตรงเองสอง แพงจัง สองพันกว่า สองพันกว่าจัดเนาะ มาตั้งเนี่ย นี่ไงเสื้อกันหนาวอีกแล้ว ว้าวเสื้อกันหนาวจะเยอะมากเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าหนาวเนาะ เราลองถามดูที่นี่ว่าราคาเท่าไหร่ อันนี้ก็คือนี่
โอเค
โอเค หกพันจัดราคาเหมือนกันเลย
พี่ทำไรทราบไงย่ายินพี่เลยข้าวยาวเลย
หาเองค่ะ
ข้าวยาวเลย
โอ้นี่ไงอันนี้ก็จะเป็นเสื้อกันหนาวอีกเช่นเคย แต่ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะคะอันนี้อันนี้นี่ผืนหนึ่งอะผืนนี้
อันนี้สี่เหอันนี้เฮาเหอันนี้มาเมืองไทยนะเฮาเหแก
โอเค
เออเฮาเหเฮาเหแก
หกพันนะคะอันนี้เออปันไอ้โป้มหนุ่งอ่ะวันนี้นะ
ไอ้น้ำ อันนี้มาเมืองไทยกันเลยจ้าเลยแก
แล้วก็แบบนี้ทุกคนดูสิ
สามมัน
เสื้อผ้ามีเยอะมากเลยเหมือนกันนู่นตรงนู้นก็เสื้อกันหนาวอีก โอ้มองไปทางไหนก็เป็นเสื้อกันหนาวหมดเลยนะคะ นี่เลยมีคนเยอะเหมือนกันนะคะวันนี้
เฮาเหเฮาเหสู้ละไรนะเฮาเหมาเมืองไทยกันพี่ เฮาเหเฮาเหไหม อันนี้มึงไทยดีกามามึงมาได้กัน มาเมืองมาเลยดิมา
ตอนนี้ก็จะเป็นหัวเน่านะคะทุกคน นี่เลยค่ะก็ใกล้จะถึงที่ตลาดที่มันจะมีผักเนาะซอยที่มันจะมีผักนะคะ คือคนเยอะมากก็ถึงจะหนาวแต่ก็ยังมีคนเยอะอยู่นะคะ หนาวสุดๆเลย ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเราไปสู่ตลาดผักกันเลยดีกว่าค่ะซอยผักนะคะ มันอะไรจะหนาวขนาดนี้ก็ไม่รู้ นี่ไงมาถึงตรงนี้ก็ยังมีเสื้อกันหนาวอีกด้วย นางเอกป้าแว่นไปไหนอันนี้เหมาะกับนางเอกป้าแว่นมากเลยทุกคน น่าจะเป็นอันเล็กๆเฮ้ย อันเล็กๆคิดว่าอันใหญ่นะ ดูจากลายตะกี้แล้วมันเหมาะกับนางเอกป้าแว่นแต่พอเข้ามาดูมันเป็นอันเล็กน้องเก่งพองก็เล็กนะเนี่ยตัวเท่านี้น้องเก่งพองใส่ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเล็กนะคะ อันใหญ่เลยนี่เมีย
มันมีแบบนะ
ไม่มีโอ
นี่ใส่ใหญ่ ตายฮะสหาย
สองพื้นห้าเหงนะคะ ก็ไม่มีแล้วเนาะก็จะเอายังไง <laughs>
那套爱呀，那套爱呀，那太有爱了没？
นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นผลไม้นะคะ เป็นซอยผักทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยตรงนี้จะเป็นผักทั้งหมดนะคะ อยู่ตรงนี้ก็จะถ่ายได้เห็นแบบมุมกว้างนิดนึงถ้าหากว่าอยู่ตะกี้มันจะเป็นซอยเล็กๆเนาะมุมมันจะไม่ค่อยกว้างนะคะทุกคน คุณนางเอกแม่แว่นของเรานะคะมาซื้อผลไม้นิดนึงนะคะที่ตรงนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ ผลไม้ก็จะมีทุกอย่างเลยนะคะ
อันนี้โดสามเหบีครึ่งหนึ่งเหงฮะ
คือนี่อ่ะ เอาเองไปเมื่อไหร่อ่ะ
อะไรอ่ะ
ไปต่อเลยค่ะทุกคน
นี่ดูฮะ
เอาซังเบื่อเลย จะเดินให้ทุกคนเห็นในซอยนี้นะคะ ว่าเขาขายอะไรกันบ้าง เพราะว่าตะกี้เนี่ยน้องแก้วก็จะบอกว่าถ่ายให้ทุกคนเห็นโตแบบว่ามุมไกลๆเนาะแต่จะไม่เห็นว่าเขาขายอะไรนั่นเองนะคะ โอ้ตรงนู้น ขายกูไหนกะฮื้อนะ สองกูเฮงฮะกูไหนแปดปาก มันก็น่ากำกดซื้อก็ได้ เดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้นะคะ แล้วซอยนี้อันเนี้ยจะเป็นต้นพริกนะคะทุกคน เขาเป็นต้นเสื้อนั่นนะ อยากได้เสื้อกันหนาวนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วแกบอกอะไรไม่ถูกเลยค่ะตอนนี้ <laughs> โอ้มาทางนี้ตรงนี้ก็ยังเป็นเสื้อกันหนาวอยู่เลยทุกคน เสื้อกันหนาวทุกอย่างเลย นี่ไง นี่ไงมันจะเป็นเสื้อเล็กๆด้วยใหญ่ๆด้วยเฮ้ยเขาจะมีราคาให้ด้วยนะทุกคน เนี่ย คืออันนี้หนึ่งพันจัดอันนั้นนะสามพันจัดแล้วก็อันนั้นนะสองพันจัด แล้วก็ห้าพันจัดเขามีราคาให้เลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเสื้อผ้ามือสองเนาะ ซื้อแบบนี้ไปใส่ มันก็ดูโอเคไปอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราต้องเลือกไซส์เลือกแบบว่าโอเคโอเคให้กับลูกของเราด้วยเนาะ ไม่รู้ว่าน้องแกคิดถูกหรือเปล่าที่จะมาเลือกเสื้อผ้าแบบนี้ <laughs> หรือว่าอะไรยังไงนะคะ มันมีทุกแบบเลย เสื้อกันหนาวก็ไม่เห็นมี <laughs> แล้วอันนี้ก็จะเป็นกางเกงทั้งหมดเลยนะคะทุกคน แล้ว เรามาดูโซนที่ สองพัน หรือว่า ห้าพัน เนาะอันนี้จะเป็น ห้าพัน หมดเลย จะเป็นเสื้อกันหนาวนะคะ นี่เลย เสื้อกันหนาว มีทุกแบบเลยนะคะ แต่เท่าที่ดูแล้วน้องโมแก้วใส่ไม่ได้เพราะมันตัวเล็กมาก น้องโมแก้วเป็นคนตัวใหญ่เนาะมันก็จะใส่ยากนะคะ นี่ มันจะเป็นเสื้อผ้ามือสองค่ะ นี่เลยนะคะ น้องก็ใส่ไม่ได้อยากได้อยู่เหมือนกันแต่ใส่ไม่ได้เพราะว่ามันตัวเล็กนะคะ เดี๋ยวขอเลือกดูที่มันไซส์มันใหญ่ๆแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
ก็มาซื้อจะบอกว่าปาต้องโกนะคะที่ตรงนี้นะคะ จะมีเจ้าเดียวที่ในตลาดกาดเตานะคะ ทุกๆวันกาดเตานะคะ ทุกคน ก็จะมีลูกค้าเต็มร้านแล้วก็ต้องมารอคิวแบบนานนะคะ กว่าที่จะได้ปาต้องโกกลับบ้านนะคะ ทุกคน ต้องเอาปาต้องโกไปฝากน้องเก๋งพองนะคะ แบบว่าคือตอนนี้มันหนาวๆเนาะหนาวๆก็ต้องกินอะไรแบบร้อนๆนิดนึงนะคะ ทุกคน
ที่สวยล่ากันโต้เราลายตัวมันเนี่ย โต๊ะเจ็ดโต๊ะสองหิงห้าสองหิง ประเทศมันปื้อกะ
นี่เลยค่ะหน้าตาปลาเต้าโกะก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ตลาดหนาวๆก็ไม่ลืมที่จะต้องมากินข้าวซอยนะคะทุกคนหรือว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวนั่นเองนะคะที่ในตลาดค่ะ ก๋วยเตี๋ยวนี้เจ้านี้น้องแก้วเคยพาพี่ทิพย์มาเที่ยวที่นี่แล้วก็เคยพามากินด้วยนะคะ นี่เลยค่ะก็จะบอกได้คำเดียวว่ามีลูกค้าเต็มร้านเลยนะคะ นี่เลยค่ะ <coughs> แล้วเขามีแคบหมูด้วยนะคะทุกคนนี่ อันนี้ จะบอกว่าเป็นน้ำเงี้ยวเนี่ยเขาใช้ไก่ทำนะคะไก่ล้วนๆเป็นไก่บ้านเลยนะคะไม่ไม่ผสมปลาหรือว่าหมูหรือว่าเนื้ออะไรเลยทั้งสิ้นนะคะจะมีไก่อย่างเดียวนะคะ มันก็มีเนาะบางคนก็ไม่กินไก่บางคนก็ไม่กินหมูบางคนก็ไม่กินเนื้ออะไรแบบนี้นะคะเขาก็เลยทำแบบไก่ล้วนๆเลยให้เราได้ทานแบบว่าข้าวซอยแบบอร่อยอร่อยนั่นเองค่ะ ที่กะเตานะคะมาอุดหนุนกันได้ค่ะที่ในตลาดนะคะ ค่ะข้าวซอยน้ำเงี้ยวก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ น่าอร่อยไหมคะทุกคน สีสันน่าทานมากน้องแก้วชอบทานร้านนี้มากมาทานประจำนะคะถ้าเวลามาที่นี่ต้องทานร้านนี้เท่านั้นนะคะ หน้าตาน่าอร่อยมากขอเวขอตัวกินข้าวซอยน้อยข้าวซอยน้ำเงี้ยวก่อนนะคะ ดูนางเอกป้าแว่นก็กินเหมือนกันนะคะทุกคน ที่เอาถั่วงอกมาใส่ยิ่งน่ากินเข้าไปใหญ่เลยทุกคนดูสิ น่ากินมากน่ากินสุดๆเลยนะคะ ถั่วงอกเยอะๆขาวๆแบบนี้อร่อยน่าอร่อยนี่ ความอร่อยก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่ดูนางเอกป้าแว่นของเรา อร่อยไหม อร่อย <laughs> น้องแก้วก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะมาขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องแก้วหนาวสุดๆเลยนะคะแล้วก็จะขอตัวไปหิงไฟก่อนแล้วนะคะตอนนี้มือแข็งหมดแล้วออกสีแดงๆหมดแล้วนะคะมือมันจะออกเป็นจุดเป็นจุดสีแดงๆอะเนาะถ้าเวลาที่มือเราหนาวนั่นเองนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ชมวิวบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างแล้วนะคะแต่บอกได้คำเดียวว่าวันนี้หนาวสุดๆเลยค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้น้องบัวแก้วด้วยนะคะก็ขอขอบคุณค่ะแล้วก็สวัสดีค่ะไม่ซุ้งค่ะหรือว่าซ้อๆดีค่ะเมื่อนี้ก็มันเมื่อนี้น้องบัวแก้วก็ติลาบีบีน้องๆเข้าไว้เพียงกะอีค่ะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งปะน้องบัวแก้วพองค่ะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันในคลิปใหม่ทั้งค่ะบีบีน้องๆเฮาค่ะ